สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับพบกันอีกครั้งนะครับในรายการมานาจานใหญ่ วันนี้ผมจะพูดเรื่อง คริสเตียนควรเชื่อเรื่องโหราศาสตร์หรืออิทธิพลของดวงดาวหรือไม่ ก็เป็นคำถามที่น่าสนใจนะครับก่อนอื่นให้เรามาดูความหมายของคำว่าโหราศาสตร์ก่อนนะครับ โหราศาสตร์คือวิชาที่เกี่ยวข้องกับการทำนาย อนาคตหรือทำนายโชคชะตาของคน ของบ้านเมืองหรือของโลกนี้ โดยอาศัยเวลาและตำแหน่งของดวงดาวบนท้องฟ้างั้นพวกที่เชื่อในเรื่องโหราศาสตร์หรือดวงดาวก็จะคิดว่าการโคจรและตำแหน่งของดวงดาวบนท้องฟ้านั้นส่งอิทธิพลต่อความเป็นไปที่เกิดขึ้นกับตัวเราและเหตุการณ์ต่างๆบนโลกนี้ เราจะมาดูกันว่าพระคัมภีร์พูดถึงเรื่องนี้อย่างไรนะครับให้เราเริ่มต้นในสดุดีบทที่8ข้อที่3พระวจนะของพระเจ้าบอกว่า เมื่อข้าพเจ้ามองดูฟ้าสวรรค์ อันเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ ดวงจันทร์และดวงดาวซึ่งพระองค์ได้ทรงสถาปนาไว้ พระคัมภีร์ตอนนี้พูดชัดเจนว่าพระเจ้าเป็นผู้สร้างดวงจันทร์และดวงดาวมากมายบนท้องฟ้า สดุดีบทที่19ข้อที่1ฟ้า สวรรค์ ประกาศพระสิริของพระเจ้า และภาคพื้นฟ้าสำแดงพระหัตถกิจของพระองค์ นี่ก็พูดถึงการที่พระเจ้าเป็นคนสร้างดวงดาวต่างๆมากมายและวางมันไว้ในตำแหน่งต่างๆบนท้องฟ้า และในสดุดีบทที่147ข้อที่4พระองค์ทรงนับจำนวน ดาวและพระองค์ทรงตั้งชื่อมันทุกดวง ไม่เพียงแต่พระเจ้าทรงสร้างดวงดาวทุกดวงในโลกในจักรวาลนี้ไม่เพียงแต่พระเจ้าเอามันใส่วางไว้ตามตำแหน่งต่างๆบนท้องฟ้าแต่พระเจ้ายังตั้งชื่อให้กับดวงดาวทุกดวงอีกด้วยนี่ก็คือพระเจ้าของพระเจ้าที่พูดถึงดวงดาว คำถาม ใครเป็นผู้จัดรวมกลุ่มดาว เข้าด้วยกัน ใครเป็นผู้จัดให้ดาวต่างๆ แต่ละดวงนั้นมารวม กลุ่มกันเป็นกลุ่มดาวต่างๆซึ่งทำให้พวกนักโหราศาสตร์นี้ เชื่อในเรื่องอิทธิพลของการจับกลุ่มของดวงดาวนะครับให้เราดูในโยบบทที่9ข้อที่9 ผู้ทรงสร้างดาวจระเข้และดาวไถ ดาวลูกไก่และหมู่ดาวทิศใต้ ใครเป็นคน สร้างครับใครเป็นคน วางตำแหน่งให้ดาวต่างๆนั้นมันเรียงกันมีรูปร่างเหมือนจระเข้ มันเรียงกันมีรูปร่างเหมือน คันไถ พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าเป็นผู้จัดกลุ่มดาวต่างๆโยบบทที่38ข้อที่32เจ้านำดาวนักกษัตริย์ ออกมาตามฤดูของมันได้หรือเจ้านำทางให้ดาวจระเข้กับลูกๆของมันได้หรือ ดาวนักกษัตริย์พวกโหรก็เรียกว่าดาวจักร12ราศีที่พวกหมอดูพวกโหรชอบนำมาคำนวณแล้วก็มาทำนายทายทักกลุ่มดาว12ราศีใครเป็นคนจัดให้กลุ่มดาว12ราศีนี้มาอยู่รวมกันครับพระเจ้าเป็นคนจัด อาโมสบทที่5ข้อที่8บอกว่าไงครับ พระองค์ผู้ทรงสร้างดาวลูกไก่ และดาวไถ พระเจ้าเป็นคนทำให้ดาวลูกไก่ที่มาเรียงกันเป็น7ดวงพระเจ้าเป็นคนจัด ให้มันเรียงกันเป็น7ดวงให้กลุ่มดาวต่างๆใครเป็นคนจัดครับพระเจ้าเป็นคนจัดขึ้นพระเจ้าเป็นคนสร้างดาวแต่ละดวงขึ้นนะครับ พระเจ้าใช้ดาวทำอะไรครับประโยชน์ พระเจ้าใช้ดาวในการกำหนดฤดูกาลต่างๆปฐมกาลนะครับบทที่1ข้อ14พระเจ้าตรัสว่าจงมีดวงสว่างต่างๆของภาคพื้นฟ้า เพื่อแยกวันออกจากคืน ให้เป็นหมายกำหนด ฤดู วัน ปีนี่คือวัตถุประสงค์ของพระเจ้าในการสร้างดวงดาว ไม่ได้คิดว่ามันจะมามีอิทธิพลต่อความเป็นไปในชีวิตของคนบนโลกนี้หรือสิ่งต่างๆบนโลกนี้แต่สร้างเพื่อจะให้เป็นหมายกำหนดวัน เดือนและปี ใน ปฐมกาลบทที่15ข้อที่5พระเจ้าใช้ดาวเป็นเครื่องเตือนใจอับราฮัมให้นึกถึงพระสัญญาของพระองค์ที่มีต่ออับราฮัมว่าเขาจะมีลูกหลานมากมายดุจทราย บน พื้นน้ำพื้นทรายและดาว บนท้องฟ้า พระองค์จึงพาอับรามออกมาข้างนอกแล้วตรัสว่ามองดูฟ้าสิ ถ้าเจ้าสามารถนับดาวทั้งหลายได้ก็นับไปแล้วพระองค์ตรัสกับท่านว่าเชื้อสายของเจ้าจะเป็นดังนั้นอันพระเจ้า แสดงให้อับราฮัมระลึกถึง พระสัญญาของพระเจ้าที่จะทวีเชื้อสายของเขาโดยยก จำนวนมหาศาลของดวงดาวในจักรวาลนี้ที่พระองค์ทรงสร้างมาเป็นตัวเปรียบเทียบ พระเจ้ายังใช้ดาวที่จะนำให้นักปราชญ์มาพบกับพระเยซูในมัทธิวบทที่2ข้อ1ถึงข้อ2พระเยซูได้ทรงบังเกิดที่บ้านเบธเลเฮมแคว้นยูเดีย ในรัชกาลของกษัตริย์เฮโรดภายหลังมีพวกนักปราชญ์จากทิศตะวันออกมายังกรุงเยรูซาเล็มถามว่าพระกุมารที่ทรงบังเกิดมาเป็นกษัตริย์ของชนชาติยิวนั้นอยู่ที่ไหน เราได้เห็นดาวของท่านทางทิศตะวันออกเราจึงมาเพื่อจะนมัสการท่าน พระเจ้าใช้ดาวดวงนี้นำทางนักปราชญ์มาเพื่อจะมาพบกับพระเยซูนั้นพระเจ้าสร้างดาวพระเจ้ากำหนดดาวมารวมกันเป็นกลุ่มดาวและพระเจ้าใช้ดาวเป็นเครื่องกำหนดฤดูกาลใช้ดาวทำให้อับราฮัมนึกถึงพระสัญญาของพระเจ้าใช้ดาวนำให้โหราจารย์มาพบกับพระเยซู นั่นคือสิ่งที่พระวจนะของพระเจ้าบอกดังนั้นการที่พวกโหรหรือพวกที่ศึกษาทางโหราศาสตร์พยายามจะแปลความและคาดการอิทธิพลของดวงดาวที่มีอำนาจเหนือชะตาชีวิตของมนุษย์จึงเป็นความเชื่อที่ผิด ไม่มีหลักฐานทางพระคัมภีร์พระเจ้าไม่ได้ตั้งใจให้ดาว ต่างๆมามีอิทธิพลต่อชะตาชีวิตของมนุษย์ดวงดาวทุกดวงไม่มีอิทธิพลต่อชีวิตของมนุษย์ แต่พระเจ้าผู้สร้างดวงดาวทุกดวงต่างหากที่มีอิทธิพลต่อมนุษย์อย่างแน่นอนอาเมนไหมครับนั่นคือสิ่งที่พระวจนะของพระเจ้าได้บอกไว้ เราเห็นในพระคัมภีร์ด้วยว่าโหราจารย์และโหร ใน อาณาจักรบาบิโลนนั้นก็ไม่สามารถจะทำนายสิ่งที่เกิดขึ้นกับกษัตริย์บาบิโลเนียได้ นะครับในบาบิโลนพวกโหราจารย์ต้องอับอายต่อหน้าดาเนียลผู้พยากรณ์ของพระเจ้า อยู่ในดาเนียล บทที่1ข้อที่20พระเจ้าของพระเจ้าได้บอกไว้ว่าในบรรดาเรื่องราวอันเกี่ยวกับปัญญาและความรอบรู้ซึ่งกษัตริย์ตรัสถามพวกเขา ทรงเห็นว่า พวกเขาก็คือดาเนียลและพวกดีกว่าพวกโหร และดีกว่าพวกหมอดูทั้งหมดที่อยู่ในราชอาณาจักรของพระองค์10 เท่าเห็นไหมครับ โหราจารย์ผู้ศึกษาอิทธิพลของดวงดาวการโคจรของดวงดาวพวกโหรใน อาณาจักรบาบิโลนพระคัมภีร์บันทึกว่ากษัตริย์บาบิโลนเองบอกว่าคนของพระเจ้าดีกว่าโหรที่ศึกษาอิทธิพลของดวงดาวนี้เป็น10 เท่านี่ก็สิ่งที่พระเจ้าของพระเจ้าบอก ในดาเนียลบทที่2ข้อที่27กษัตริย์เนบูคัดเนสซาร์ ฝันและสั่งให้คนในอาณาจักรบาบิโลนมาทำนายฝันมาบอกว่าฝันอะไรและทำนายฝันว่าอย่างไร เกิดอะไรขึ้นครับไม่มีใครทำนายได้เลยครับโหราจารย์ที่ว่าเก่งๆศึกษาดวงดาวดวงจันทร์ทำนายไม่ได้ครับ ข้อ27ครับดาเนียลทูลกษัตริย์ว่าไม่มีนักปราชญ์ หรือหมอดู หรือโหรหรือหมอดูฤกษ์ยามคนใดเปิดเผยความลึกลับที่พระราชาไต่ถามแด่พระองค์ได้แต่มีพระเจ้าองค์หนึ่งในฟ้าสวรรค์ผู้เปิดเผยความลึกลับทั้งหลาย นี่คือสิ่งที่ ดาเนียลได้บอกกับเนบูคัดเนสซาร์ไม่มีใครสักคนหนึ่งไม่มีโหราจารย์สักคนหนึ่งไม่มีหมอดูสักคนหนึ่งไม่มีคนทำอะไรสักคนหนึ่งที่จะบอกได้ว่า เนบูคัดเนสซาร์ฝันอะไรและความหมายของความฝัน เป็นอย่างไรยกเว้นคนของพระเจ้าดังนั้นเมื่อเราดูจากประวัติศาสตร์นี้โหราจารย์ผู้ศึกษา อิทธิพลของดวงดาวซึ่งเขาคิดเองไม่มีอยู่จริงและก็ไม่สามารถจะทำนายได้ไม่สามารถจะสู้กับผู้พยากรณ์ของพระเจ้าได้ ดังนั้นเราไม่ต้องไปเชื่อในเรื่องของพวกโหรพวกหมอดูพวกถือฤกษ์ถือยามดูดวงดาวว่าดวงดาวมาอยู่ตรงนี้จะมีผลต่อตัวเราเองอย่างนี้ถ้าเราเกิดวันนี้เราจะมีผลอย่างนี้เราจะไปเชื่อสิ่งต่างๆเหล่านี้เพราะว่าไม่มีอยู่ในพระเจ้าของพระเจ้าพระเจ้าไม่ได้ตั้งใจให้สร้างให้เป็นอย่างนั้นพระองค์สร้างมาเพื่อกำหนดวันกำหนดเดือนกำหนดปีกำหนดฤดูกาลเท่านั้นไม่ได้สามารถจะมามีอิทธิพลต่อชีวิตของเราได้เอเมนไหมครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น ในอิสยาห์บทที่47ข้อที่13ถึงข้อที่14เกิดอะไรขึ้น กับพวกโหราจารย์ผู้ศึกษา ดวงดาวเหล่านี้ครับ เจ้าเหน็ดเหนื่อยกับที่ปรึกษามากมายของเจ้า ให้พวกที่แบ่งฟ้าสวรรค์ และพวกที่เพ่งดูดวงดาวยืนขึ้นและช่วยเจ้าให้รอดคือผู้บอกให้เจ้ารู้ในวันขึ้นค่ำว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าเห็นไหมครับ คิดว่าข้างขึ้นอย่างนี้ข้างแรมอย่างนี้อิทธิพลของดวงดาวที่อยู่ที่นี่จะส่งผลต่อคนบนโลกนี้อย่างไรนี่คือพวกโหรหรือพวกที่ศึกษาโหราศาสตร์อิทธิพลของดวงดาวพระเจ้าพูดต่อเรื่องพวกนี้ว่าไงครับ นี่แน่พวกเขาจะเป็นเหมือนตอข้าว ไฟจะเผาผลาญเขาทั้งหลายพวกเขาจะไม่สามารถช่วยกู้ตัวเขาเองจากพลังของเปลวไฟพระเจ้าบอกว่าในวาระสุดท้ายพวกคนที่ศึกษาโหราศาสตร์พวกคนที่ศึกษาเรื่องดวงดาวอิทธิพลต่างๆนี้จะถูกพิพากษาด้วยไฟ อิสยาห์บทที่47ข้อ13ถึงที่14และในเฉลยธรรมบัญญัติบทที่18นะครับข้อที่10ถึงข้อที่14บอกว่าไงครับห้ามใครในพวกท่านยอมให้บุตรชายหรือบุตรหญิงของตนลุยไฟเป็นคนทำนาย เป็นหมอดู เป็นโหรหรือเป็นนักวิทยาคม ทุกคนที่ทำสิ่งเหล่านี้ย่อมเป็นที่รังเกียจแด่พระยาเวห์ เห็นไหมครับนี่คือสิ่งที่พระเจ้าบอก คนที่ศึกษาเรื่องนี้ เป็นสิ่งที่พึงรังเกียจแด่พระยาเวห์พระเจ้าไม่ชอบพระเจ้าเกลียดคนที่ศึกษาเรื่องนี้และคนที่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ดังนั้น นอกจากมันไม่ใช่เรื่องจริงมันไม่มีอิทธิพลต่อชีวิตของเราอยู่จริงๆไม่ใช่สิ่งที่พระเจ้าตั้งใจสร้างให้มาเป็นอย่างนั้น และมันยังเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงไม่พอพระทัยอีกด้วยและพระเจ้าจะจัดการกับคนที่ศึกษาและก็ค้นคว้าแล้วก็ใช้สิ่งเหล่านี้มาหลอกลวงคนมากมายในโลกนี้ เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเราที่เป็นคริสเตียนที่รู้ความจริงรู้พระวจนะของพระเจ้าเราก็ไม่ควรจะไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องทางโหราศาสตร์เราก็ไม่ควรไปดูดวงดาวว่าจะมีอิทธิพลต่อเราอย่างไรไม่ต้องไปฟังไม่ต้องไปอ่านคอลัมน์ต่างๆที่พูดถึงเรื่องนี้ พี่น้องครับไม่มีดวงจันทร์ไม่มีดวงดาวไม่มีอะไรทั้งสิ้นที่พระเจ้าทรงสร้างบนฟ้าสวรรค์จะมามีอิทธิพลต่อชีวิตของเราจะมากำหนดชีวิตของเราแต่บุคคลที่มีอิทธิพล ต่อชีวิตของเราบุคคลผู้กำหนดชีวิตของเราไว้วันทั้งวันที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นกับเราก็ถูกบันทึกไว้แล้วในพระตำรับของพระองค์บุคคลนั้นคือพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่สูงสุดของเราอาเมนไหมครับไม่ต้องไปถามโหรถามหมอดูฤกษ์ดูยามถามพระเจ้าถามพระคัมภีร์และเราจะรู้อนาคตของเราอย่างแน่นอนอาเมนไหมครับสรุป คริสเตียนไม่ควร เชื่อในเรื่องของโหราศาสตร์ไม่ควรดูดวงดาวไม่ควรเข้าไปเกี่ยวข้องกับคนพวกนี้ ไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเจ้าอาเมนไหมครับหวังว่าจะเกิดความเข้าใจให้กับพี่น้องคริสเตียนทุกท่านใครที่เคยทำเรื่องนี้มาก่อนเพราะว่าไม่รู้รู้เท่าไม่ถึงการก็หยุดทำเสียเพราะเป็นสิ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัยใครที่บอกว่าทำเล่นๆไม่ได้เชื่อไปจริงจังก็ควรจะหยุดทำเสียเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าสิ่งเหล่านั้นนั้นเป็นสิ่งที่พระเจ้าไม่ชอบเราก็ไม่ควรที่จะทำสิ่งนั้นอาเมนไหมครับ ให้เรามีโอกาสได้อธิษฐานให้เรามีความเข้าใจในเรื่องนี้และคนที่ทำผิดพลาดในเรื่องนี้ก็สารภาพกับพระเจ้าและก็ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปไม่เข้าไปข้องแวะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวเรื่องเหล่านั้นไม่ใช่เรื่องจริงครับเป็นของปลอมพระเจ้าไม่ได้สร้างดวงจันทร์ดวงดาวต่างๆให้มามีอิทธิพลต่อเราอาเมนไหมครับอาเมนให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันนะครับ ข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ที่วันนี้เราได้รู้ว่าคริสเตียนไม่ควรเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องโหราศาสตร์ไม่ควรไปดูดวงดูดาวอิทธิพลของดวงดาวต่างๆนั้นไม่สามารถจะมีอิทธิพลต่อชีวิตคริสเตียนบนโลกนี้ของเราได้เพราะมันเป็นเพียงสิ่งที่พระเจ้าสร้างมาและวางตำแหน่งไว้บนท้องฟ้าและจัดเป็นกลุ่มเป็นก้อนเท่านั้นไม่ได้มีอิทธิพลต่อชีวิตของเราแต่อย่างใดขอพระเจ้าโปรดประทานความเข้าใจให้กับลูกขององค์ทุกๆคนและขอบคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน เราจะอธิษฐานเผื่อพี่น้องที่กำลังอาจจะได้งานให้เขามีงานเขามีเงินเดือนที่ดีจะดูแลตนเองและครอบครัวได้ให้ธุรกิจต่างๆไปได้ดีให้เศรษฐกิจเกิดการฟื้นฟูเอเมนไหมครับข้าแต่พระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอธิษฐานเผื่อพี่น้องทุกคนซึ่งกำลังหางานอยู่และขอพระเจ้าโปรดให้เขาได้งานที่เขาชอบงานที่เขารักและได้มีรายได้ที่ดีเพื่อจะสามารถดูแลตนเองแล้วครอบครัวได้ขออวยพรธุรกิจของประเทศไทยให้เจริญ ฟื้นฟูกลับสู่สภาพเดิมได้ดีกว่าเดิมในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนเราจะถามเผื่อคนที่ไม่สบายเจ็บไข้ได้ป่วยพระคัมภีร์บอกว่าเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บเมื่อเราสั่งมันจะออกไปเราจะสั่งด้วยกันและเมื่อเราสั่งเสร็จปุ๊บใช้สิทธิอำนาจเสร็จแล้วก็ขอให้เราได้แสดงการกระทำออกมาด้วยความเชื่อขยับตัวทำสิ่งที่ทำไม่ได้มาก่อนอาเมนไหมครับถ้าพร้อมแล้วเอามือวางบนตัวเองตรงบริเวณที่เจ็บไข้ได้ป่วยถ้ามีคนที่นั่งฟังอยู่ก็เอามือวางที่เขาได้แล้วสั่งพร้อมๆกันพร้อมนะครับ ข้าแต่พระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าองค์ให้สิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บแก่ผู้เชื่อทุกคนบัดนี้เราขอสั่งให้การเจ็บป่วยจงออกไปจากร่างกายนี้เราขอสั่งให้ความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นจากอุบัติเหตุต่างๆเช่นเดียวกันออกไปจากร่างกายนี้เดี๋ยวนี้ ขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขยับซ้ายขยับขวาทำสิ่งที่ทำไม่ได้มาก่อนนะครับขอพระเจ้าทรงรักษาท่านด้วยความเชื่อพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้รายการมานาจานใหญ่สวัสดีครับ
พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย ล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หัน มา หาท่านและ มอบสันติสุข อาเมน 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 อา เมน อาเมน อาเมน ขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดประทานและทั่วทั้งพงพันธุ์อีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลาน
ขอพระเจ้าทรงโปรดปรานท่านและทั่วทั้งพงพันอีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานขอพระเจ้าทรงโปรดปรานท่านและทั่วทั้งพงพันอีกนับร้อยพันให้ทั้งครอบครัวหมดทั้งครอบครัวจนชั่วลูกหลานจนชั่วลูกหลานการทรงสถิตนำทางท่านไปจะทรงตามติดอยู่ข้างคุ้มภัยอบล้อมรอบกายประทับภายในทรงอยู่ข้างกายทรงอยู่ข้างกายยามรุ่งวันใหม่ตะวันลับไปจะมาเมื่อไรจะไปที่ใดอย่าเมื่อเศร้าตรมอย่าเมื่อชื่นชมท่านมีพระองค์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 แล้ว อาเมน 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 อาเมน
อาเมน พระเจ้าอวยพร และคุ้มครอง ให้พระพักตร์ทอประกาย และล้นด้วยพระเมตตา พระพักตร์หันมา หาท่าน และ มอบสันติสุข